วันนี้มีการ ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้สื่อมวลชนประชาชนก็จับตามองถึงอาการเจ็บแขนขวาของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเข้าพักค้างคืนที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมา สักระยะหนึ่งนะครับเมื่อวานที่ท่านก็ออกจากโรงพยาบาลและภาพเช้านี้ก็คือไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ได้ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งระเบียบวาระเยอะมากครับยิ่งใกล้ๆวันยุบสภาเนี่ยเพราะว่าถ้ายุบสภาแล้วเนี่ยหลายเรื่องที่ทำไม่ได้ต้องขออนุญาตต่อกกต.แต่ว่าถ้ายังไม่ยุบสภายังสามารถอนุมัติอนุญาตแต่งตั้งบุคคลได้อนุมัติงบประมาณได้ใช้งบประมาณได้โครงการได้แต่พอยุบสภาแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้จะทำก็ต้องขออนุญาต ทีนี้เรื่องจำเป็นเร่งด่วนนะครับจะไปรอว่ารัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วค่อยดำเนินการเผลอๆรัฐบาลใหม่โน่นเข้ามาสิงหากันยาโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่นะครับมันก็เลยทำให้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ก็จะล่าช้าออกไป วันนี้พลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณาวาระ 40 กว่าเรื่องนะครับซึ่งเป็นช่วงปลายของรัฐบาลหลายเรื่องจึงจำเป็นจะต้องเร่งรัดเข้าครม.เพราะตนเป็นห่วงว่าจะติดค้างนานเนื่องจากเป็นช่วงใกล้เลือกตั้งและกว่าจะมีรัฐบาลฉะนั้นอะไรที่ดูแลได้รัฐบาลโดยนายกก็จะดูแลให้จะไปพูดไปคุยหารือกับกระทรวงทั้งนี้เรื่องที่ตนได้ดูแลเร่งด่วนก็คือการสร้างฝายนะการสร้างฝายที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตนได้ไปดูมาเองและจากที่รายงานเข้ามาและในพื้นที่ก็ขอมาก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณปี 2567 เพราะถ้าทิ้งไว้นานก็เดือดร้อนที่อนุมัติไม่ได้เพื่ออะไรทั้งสิ้นแต่เพื่อเป็นไปตามความต้องการของประชาชน ในขณะเดียวกันโครงการของคมนาคมนะครับ ก็มีการอนุมัติสะพานถนนที่อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชที่มีการขอมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับก็อนุมัติไปแล้วแต่มันไม่พอเพราะถูกตัดงบทิ้งไปวันนี้ต้องทำให้เสร็จจึงอนุมัติไปเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนซึ่งนายกว่ามันมีอีกเยอะแต่ต้องเข้าใจว่างบประมาณมีจำกัดเพราะช่วงปลายรัฐบาลงบประมาณที่ได้มาทั้งหมดก็ดูแลประชาชนและอีกหลายอย่างและวันนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งหลังยุบสภาไปแล้วก็ต้องรักษาการเราก็ต้องมีเงินไว้จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็มีจำกัดมากพอสมควรในการแก้ปัญหาจึงต้องวางแผนการไว้ล่วงหน้า พลเอกประยุทธ์บอกว่ายังมีมติเห็นชอบนะครับเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.นะครับวันนี้จาก 1,000 เป็น 2,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะไล่รายละเอียดให้ฟังนะครับแล้วก็ได้ตอบคำถามนักข่าวถึงการลงพื้นที่ตรวจราชการหลังจากที่มือขวาของท่านบาดเจ็บอยู่นะครับบอกว่าก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ไปได้วันนี้ประชุมทั้งวันก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ปรับรูปแบบให้เหมาะสมเพราะตอนนี้ก็เป็นแผลอยู่เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดไม่ได้หมายความว่าใครไม่สะอาดแต่ลงพื้นที่ก็เป็นเรื่องธรรมดามีฝุ่นต่างๆนะครับไปจับนู่นจับนี่ก็ต้องระวัง ให้มากที่สุดนะครับเพราะหมอเขาเตือนไว้ครับ นะครับ ในเรื่องของการติดเชื้อนายกรัฐมนตรี บอกว่าจะต้องใส่เฝือกอ่อนประมาณ2สัปดาห์เนื่องจากมีรอยเย็บด้วย นะครับแต่ถ้าดีก็สัปดาห์นี้ถ้ายังไม่ดีก็สัปดาห์หน้าให้แผลมันปิดกันก่อนไม่อย่างนั้นเชื้อโรคจะเข้าไปข้างในก็ทำความสะอาดทุกวัน นายกบอกว่าตอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ธรรมดานอนหลับบ้างไม่หลับบ้างเพราะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยนอนโรงพยาบาลแบบนี้เท่าที่จำได้เนี่ยไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยนะครับแต่ก็เคยไปรักษาตอนโดดร่มสมัยโน้นก็เจ็บกระดูกคอหน่อยก็ไปนอนให้หมอดู 2-3 วันจำได้ว่าไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยน้ำเกลือก็ให้ทุกวัน นะครับต้องระวังตัวคุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรเพียงแค่บอกว่าให้ระวังและอย่าใช้มือมากนักให้พักแขนไว้หน่อยขอบคุณที่เป็นห่วงนะที่นักข่าวก็ถามเนี่ยนะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าจะกระทบต่อการทำงานการเมืองหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกไม่กระทบครับ การเมืองก็คือการเมืองการราชการก็ราชการนะครับการเมืองก็ทำการราชการก็การเมืองก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักเพียงแต่ก็ต้องไปพบประชาชนด้วยนะครับอันไหนที่ไปได้ก็ไปเพียงแต่ต้องระมัดระวังตัวไว้เองหน่อยนะครับขอบคุณประชาชนและเวลาไปหาก็เจอกันเยอะก็ต้องระมัดระวังหน่อยตนก็อยากไปเยี่ยมอยู่แล้ว ถามว่าต้องจับปากกาด้วย ต้องเซ็นนะเนาะ ต้องจับปากกาด้วยพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็เซ็นได้ซ้อมเซ็นมาเพราะเดิมเมื่อวานนะครับมันล็อกอยู่นิ้วล็อกด้วยนะครับก็ซ้อมเซ็นมาแล้ววันนี้ก็เซ็นสวยกว่าเดิม ถามต่อว่ากำหนดการลงพื้นที่ฉะเชิงเทราวันที่10มีนาคมนะครับยะลานราธิวาสอันนี้ก็ท่านก็ยังยืนยันว่ายังไปอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการยกเลิก ถามว่าที่บอกว่าได้ทดลองเซ็นมาหมายถึงลายเซ็นเนี่ยนะครับเตรียมไว้เซ็นยุบสภาหรือเปล่า <laughs> นะเตรียมไว้เซ็นยุบสภาหรือเปล่านายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ต้องลองหรอกที่ทดลองเซ็นเพราะบางอย่างก็ต้องส่งต่อนายกก็ต้องเซ็นทั้งหมดทุกเรื่อง ถามถึงความคืบหน้าเรื่องการยุบสภาพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็คืบหน้าการยุบสภาก็ใกล้งวดลงทุกทีนี่แหละคืบหน้าแล้ว ถามว่ากี่วันนายกบอกว่าไม่รู้จำไม่ได้ ถามว่าจะต้องคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าคุยแล้วไม่มีปัญหาอะไรเขาก็บอกแล้วแต่นะครับถามว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีในรูปแบบรัฐบาลครั้งสุดท้ายหรือไม่ ตรงนี้นายกบอกว่าก็เป็นอย่างนั้นซึ่งก็มีหลายเรื่องทั้งเก่าใหม่ที่ติดค้างอยู่ประชาชนเดือดร้อนเราก็พยายามแก้ไขให้ได้มากที่สุด เรื่องการยุบสภาเลือกตั้งหาเสียงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะวันนี้ทุกคนหาเสียงกันอยู่แล้วก็หารือกันแล้วทุกคนก็บอกว่าพร้อมจะร่วมมือในการแก้ปัญหาให้ประชาชนในช่วงนี้ไปพรางก่อน ถามถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ ได้คุยกับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนายกก็บอกว่าไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตรเป็นสิทธิ์ของท่านใครจะคุยกันเขาก็รู้จักกันทำไมจะคุยกันไม่ได้นะครับอย่ามองในแง่ไม่ดีทุกอย่างเลยเวลาไปไหนมาไหนคนคุยกับตนตนก็คุยกับทุกคนนั่นแหละทำไมต้องมองว่าจะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แล้วแต่เพราะเราไม่ได้อยู่ในการคุยด้วยก็ไม่รู้คุยได้อย่างไร เมื่อถามถึงการกระทบกระทั่งกันระหว่างพรรครวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์ในการปราศัยหาเสียงนายกก็บอกว่าก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรบางทีก็ไปพาดพิงกันไปมาก็มีเรื่องจนได้ตนก็ถามหัวหน้าพรรคแล้วบอกว่าไม่มีอะไรครับ นี่คือทั้งหมดที่พลเอกประยุทธ์ได้ ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็อาการนะครับ ป่วยที่ท่านเจ็บแขนอยู่ก็ไม่กระทบต่อการทำงานและการเซ็นหนังสือแต่อย่างใดครับคุณผู้ชมครับ ส่วนมติคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจวันนี้ก็แน่นอนนะครับมีข่าวก่อนเข้าครม.นะครับพี่น้องอสม.จำนวนทั้งสิ้น 1,090,163 คน นะครับ 1,090,163 คนได้เฮครับหลังจากที่รับค่าตอบแทนเดือนละ 1,000 บาท นะครับมาตั้งแต่ปี 2561 และได้พิเศษอีกเดือนละ 500 เนี่ยนะครับจากนี้ คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อย นะครับค่าป่วยการจาก 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทครับ นะซึ่งก็จะได้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 ก็คือถ้า 67 ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปเนาะ นะครับอันนี้ก็คือที่จะได้เป็นการมอบค่าป่วยการให้กับพี่น้องอสม.นะครับซึ่งผมมาคำนวณดูแล้วเนี่ย จากเดิมเนี่ยที่ใช้งบประมาณอยู่ปีงบประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับ 13,081 ล้านโดยประมาณ ทีนี้พอมาเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นมาอีกเท่าตัวจากพันเป็น 2,000 เนี่ยของคน 1,090,163 คนเนี่ยต้องใช้งบประมาณปีละ 26,163 ล้านบาทเศษ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นการตอบแทนให้กับพี่น้องอสม.นะครับ